ก่อนอื่นต้องเท้าความนิดหนึ่งครับ พระสมเด็จวัดเกศไชโยนั้น สมเด็จโตท่านสร้างขึ้น เพื่ออุทิศให้แม่ หรือโยมมารดาเกศ ท่านสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ หลวงพ่อโตไว้ที่วัดนี้ เพื่อให้แม่ของท่านได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ ดังนั้น วงการพระเครื่องจึงเชื่อกันว่า พระสมเด็จวัดเกศไชโย โดยเฉพาะพิมพ์7ชั้น มีพุทธคุณโดดเด่นที่สุดในเรื่องเมตตาและความกตัญญู ใครที่เลี้ยงดูพ่อแม่ดี ห้อยพระรุ่นนี้จะเจริญรุ่งเรืองสุดขีด เสือเข้ม นักเลงหนังเหนียว เรื่องราวเกิดขึ้นในยุคนักเลงครองเมือง มีขาใหญ่คนหนึ่งชื่อ เสือเข้ม เสือเข้มเป็นคนจริง ใจนักเลง และที่สำคัญคือ รักแม่มาก ทุกเช้าก่อนออกจากบ้าน แกจะกราบเท้าแม่ ตักน้ำให้แม่กิน หาข้าวหาปลาให้แม่ตลอด ที่คอของเสือเข้ม ห้อยพระสมเด็จวัดเกศไชโย พิมพ์7ชั้น หูยาน องค์งามเลี่ยมทอง ซึ่งเป็นมรดกตกทอดจากปู่ กิตติศัพท์ความหนังเหนียวของเสือเข้มนั้นลือลั่น เคยถูกคู่อริดักฟันด้วยมีดสปาร์ตากลางตลาด เคร่ง เคร่ง เสียงเหล็กกระทบเนื้อดังเหมือนตีท่อนไม้ เสื้อขาดกระจุย แต่ผิวหนังไม่มีรอยยางบอล หรือไม่มีเลือดออก เสือเข้มเชื่อมันมากว่า หลวงพ่อโตคุ้มครองกู เพราะกูเป็นคนกตัญญู จุดเปลี่ยน น้ำเปลี่ยนนิสัย แต่แล้วเหล้าก็เปลี่ยนคน เสือเข้มเริ่มติดเหล้าเมายา จากกินแค่สังสรรค์ กลายเป็นกินหัวราน้ำทุกวัน พอเมาแล้วขาดสติ จากที่เคยไหว้แม่ก็เริ่มด่าทอแม่ อีแก เอาเงินมา กูจะไปกินเหล้า หนักข้อเข้า วันหนึ่งเสือเข้มเมาหนัก กลับมาบ้านหาเรื่องแม่ แม่แก่ๆพยายามห้ามปราม ไอ้เข้ม พ่อเธอลูก เก็บเงินไว้ซื้อข้าวกินบ้าง ด้วยความโมโห เสือเข้มผลักแม่จนล้มหัวฟาดพื้น เลือดไหลอาบ แม่นอนร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด แต่เสือเข้มไม่สนใจ เดินข้ามหัวแม่ไปรื้อเอาเงินในกระป๋อง แล้วเดินออกจากบ้านไปกินเหล้าต่อหน้าตาเฉย อาถรรพ์พระเตือนภัย คืนนั้น ขณะที่เสือเข้มกำลังนั่งกงเหล้าอยู่ในร้าน จู่ๆ แกก็รู้สึกร้อนวูบที่หน้าอก เหมือนมีไฟมานาบ แกเอามือจับที่พระสมเด็จในคอ ปรากฏว่าพระร้อนจี และที่น่าตกใจคือสร้อยทองที่แกใส่อยู่ จู่ๆก็ขาดผึง ร่วงลงมากองกับพื้น เพื่อนๆในวงเล่าทักว่า เฮ้ย พี่เข้ม ลางไม่ดีแล้ว พระร่วงจากคอ รีบกลับบ้านไปไหว้แม่เถอะพี่ ไปขอขมาแกซะ แต่เสือเข้มกำลังห้าว ตะโกนด่ากลับ โอ้ยสร้อยมันเก่ามันก็ขาดสิวะ กูหนังเหนียวซะอย่าง ใครจะทำอะไรกูได้ พระอยู่กับกูมา10 ปี ท่านไม่ทิ้งกูหรอก ว่าแล้วแกก็หยิบพระใส่กระเป๋าเสื้อ แล้วกินเหล้าต่อ จุดจบของคนเนรคุณ ขากลับบ้าน เสือเข้มเดินโซสัดโซเซผ่านซอยเปลี่ยว คู่อริกลุ่มเดิมที่เคยดักฟันแก คราวนี้ดักรออยู่มุมมืด พร้อมปืนลูกซอง ปั้ง เสียงปืนนัดแรกดังขึ้น เสือเข้มโดนยิงเข้าที่กลางหลัง ปกติถ้าระดับเสือเข้มต้องแค่จุก หรือแค่รอยช้ำ แต่คราวนี้ทะลุครับท่านผู้ฟัง กระสุนลูกปราย 9 เม็ดทะลุร่างเสือเข้มจนพรุน เลือดพุ่งกระฉูดเป็นท่อประปาแตก เสือเข้มล้มลงขาดใจตายขาที่ ตาเหลือกโพลงด้วยความงุนงงก่อนตาย ความจริงที่น่าขนลุก พอตำรวจมาชันสูตรศพ ค้นในกระเป๋าเสื้อเพื่อหาหลักฐาน ตำรวจหยิบเอาพระสมเด็จวัดเกศไชโยองค์นั้นออกมาดู ทุกคนที่เห็นถึงกับขนลุกซู่ พระสมเด็จองค์นั้นไม่ได้โดนกระสุนยิงใส่เลยแม้แต่น้อย แต่สภาพพระแตกหักเป็นสองท่อนในแนวขวาง หรือหักกลางองค์ รอยหักนั้นใหม่เอี่ยมเหมือนเพิ่งหักเมื่อกี้ คนเฒ่าคนแก่ที่มามุงดูต่างวิจารณ์กันว่า สมเด็จท่านไม่ได้เสื่อม แต่ท่านเสด็จหนีต่างหาก ท่านทนอยู่กับคนเนรคุณที่ตบตีแม่บังเกิดเกล้าไม่ได้ เมื่อศีลขาด ความกตัญญูขาด พระท่านก็หักสะบั้น เกราะแก้วคุ้มกายก็สลายไป เหลือแต่ตัวเปล่าๆ ให้เขายิงตาย บทสรุป นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ตำนานพระสมเด็จวัดเกศไชโย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า พ่อแม่คือพระอรหันต์ในบ้าน ถ้าท่านยังดูแลพระที่บ้านไม่ดี ท่านจะไปหาพระเครื่ององค์ละ10 ล้าน100 ล้านมาห้อยคอ ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คือความกตัญญูครับสำหรับค่ำคืนนี้ รีบกลับไปกราบพ่อกราบแม่ หรือระลึกถึงพระคุณท่านก่อนที่จะสายเกินไป นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ